มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณยายยืนงงหาไม้เท้าไม่เจอ สุดท้ายฮาลั่น แกงตัวเองซะแล้ว กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เรียกเสียงฮาในโลกออนไลน์นะคะ จากกรณีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์คลิปของคุณยายท่านหนึ่งกำลังยืนงงอยู่ค่ะ ซึ่งอยู่ที่หน้าร้านไก่ทอดเหมือนกำลังหาอะไรอยู่ พอถามคุณยายจึงทราบว่าที่แท้ คุณยายกำลังตามหาไม้เท้าอยู่นั่นเองค่ะ งานนี้ทำเอาฮาลั่นนะคะ เนื่องจากว่าไม้เท้าของคุณยายนั้นไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพียงแค่คุณยายห้อยไว้ที่แขนข้างซ้าย แล้วอาจจะลืมเท่านั้นเองค่ะ จึงหาไม่เจอ ซึ่งเจ้าของร้านก็ถามคุณยายหลายรอบนะคะ จนกระทั่งคุณยายหันไปเจอไม้เท้าตัวเอง จึงกลายเป็นคลิปฮาๆค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอ็นดู ในความน่ารักของคุณยาย แล้วก็ชื่นชมน้ำใจของพ่อค้าแม่ค้า ที่ไม่คิดเงินคุณยายนะคะ แน่นอนว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคน และหลายคนนะคะ คงจะเคยเป็นแบบคุณยายท่านนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ